ก็นั่งทำงานอะไรกัน
มาเด้อหาหน่อยน้ำกันเด้อเด้อ
มีน้องไม่บง
มาจากกรุงเทพ
เอ้ย หาสั่น บ่ได้หาน้ำเขาเลย ห่อนเว้ย ยุ่งกับอะไร
ยุ่งกะไร ฝนก็คือจังสิตกบ่นี่เมื่อวานนี่ตกบ่ฝน
โนไม่ตกมานี่สามวันแล้ว
บอกแล้วจังไปหาใหม่บ่
ใช่แล้ว
ครั้งแรกคุยกันว่าสิมาหาอย่างมื้อแลง
หาไปเลย
ย่านฝนตกก็เลยมาหาตอนนี้
เอ้ยลืมบอกเพิ่นว่าให้เก็บผ้าห่มได้นะคะฝนตกบ่ได้บอกไผซ้ำตากไว้แหม่อยู่เทิงเฮือนแหม่ ว่าสิบอกข้าจะอีหยังบ่ลืมซ้ำ
อาหารบ้านนอกเขาก็มีซ้ำนี่ล่ะหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ อาหารชั้นดี หมกต้มอยู่ซ้ำนี่แหละ
จังหน่อยบ่ได้กินข้าวจักคนจะได้ไปหน้าเอา
อยู่น้ำมือส่วนบ่อดดอก เวลาหาของกิน
บ่บ่มันสิสั่นคือจังนี่แหละสั่นแล้ว ตัดขวนมันเลย ยุ่งตอมมิงๆอยู่ถ้าจะพากันนั่งปอกนั่งเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเนี่ย เพื่อไม่แนวมาจาด
แล้วมีแต่ผู้ย่านน้ำกันเด้อมาน้ำกัน
โอ้ยฮ้อน ปกติมีคนมาหาบ่เนี่ย
เยอะแยะมองนี่ละมองหาหน่อไม้
เอิ้นยังกุดหลงบ่
ด้านไง กุดหลงคือหยัง หลงคุณหรือเปล่า ทางคุณหรือเปล่า
เดินอันนี้ดอนใหญ่ก็กุดหลงอันเดียวกัน กุดหลง <laughs> ซื้อก็ได้
กุดหลงก็คือ มีเคยได้ยินตำนานว่า
พระสิพาบอกตัวนี้เนาะ
ตรงนี้มันเป็นกูด
บอกให้ถือเด้อ
ตำนาน
<laughs> มีคนโจมตี
ทั่วโลก
โอ้ยนางเอียงวะนางมะกอ
โอ้โหดีแต่ก็ถือว่า
โอ้
ก็
เจ็บนี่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 โอ้นายยางบ่เรียกว่าบักกอ
ในยางแท้ๆล่ะค่ะ
เอาแล้วเอาไปปลูกได้บ่นี่
เอาไปเพาะ
ปลูกเป็นยางนี่นะ
ใช่แล้วเขาเอาไปเก็บโลละสามสิบบาท
เอาคือบ่มีคนมาเก็บเอาไปปลูกซ้ำบ่อึดนี่เยอะแยะ
โอ้ ย เต็มกระสอบก็ไม่ได้ง่ายดอก มันหลายแต่มัน
มัน
ขายถูก
มันตายแล้ว
บอกนี่แล้วก็หาต่อ
หาตอหาแตนบ่
อืม
เอียงอ่ะ
จาม
หาดีๆก็ได้หลายอยู่
แต่ผ้าวะ
หาดีอยู่นี่จะหา บ่ได้หาบ่ดีได้ล่ะนี่
ถ้าว่าสิเอายาแก้ วัดไม่กินขึ้นมิดกิน
อยู่เฮือนนี่พอมันร้อนต้องไปเฮือนใหม่พู้
ห่อนนี่เรียนเลย
เพราะว่าแดดมันส่องไง
ข้างนอกก็ห่อนต้องเปิดแอร์น่ะ
อืม
ยิ่ง
เปิดแอร์ข้างนอกแต่บ่มีคนอยู่น่ะมันสิมีคนอยู่
อัน มันบ่คือแต่ก่อนไงเข้าไปละแต่ก่อนมันยังว่า เย็นอยู่แต่ก็เห็นหุงสินะเข้าไปมืดตึบอยู่
นั่นแหละมันดี
เปิด เปิดประตูเข้าไปกูก็ระแวงอยู่ว่าผู้ใดสินั่งอยู่ตรงใด
แม่หูบ่ว่าเฮ็ดแบบเนี้ยมันเย็นเพราะว่าแสงมันบ่เข้า
มันเย็นได้ล่ะ แสงบ่เข้ามันเย็น
เปิดหน้าต่างออกมันก็เย็น
แต่ว่าเราสิเปิดเอาลมเฉพาะยามมื้อแลง แต่ว่ายามกลางเว็นนี่ไผสิไปเปิดมันร้อน
หน้านี่หน้าหยังหน้าหน่อไม้หรือหน้าหยัง
หน้าฝน
ตอบบ่ถูก
หน้าหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อมาหาหน่อไม้นำกันเด้
ใส่ละตำนานหัวใจละปุดปุด
อ หน่อไม้หลายหลาย
ตำนาน ตำนานก็บ่จบซ้ำตำนานซ้ำนี่ล่ะ
เอาอยู่บ่ดวงเนี่ย
จะเอาเถอะ
บ่ฮู้แล้ว
เอาไปนี่บ่
เอาไว้ให้เอาไปไว้กอหน่อไม้พุ่นน่ะเขาไปหากินใหม่อันนี้มันไกลแหมมันไกลกอหน่อไม้ เพื่อมันสิกระดึบกระดึบไปฮอดพุ่นมันไกล
มันอยู่นี่ละ
มีแต่ผู้รักสัตว์ได้มานำกัน
บ่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมานี่นานแล้วตั้งแต่มาบ้านนี่ขายที่รอหลายโลแล้ว หลายแล้ว ซื้อมื้อละถุงมื้อละถุงแม็กที่รอ
ซื้อไปปล่อยบ่
ซื้อมากินนี่แหละ
บ่
ปล่อยลงท้อง เอามื้อใดก็เอานอกเย็นไว้ก่อน
จังกินบ่ ให้มันตายก่อนนะสันนะ
อืม ให้มัน ให้มันแข็งให้มันอัน จังให้มันสลบ
ให้มันสลบ
อืม ถ้าไปแช่น้ำเลยมันตีตูน
มื้อแลงเฮ็ดหยังกินข้าวนี่
ดีได้หน่อไม้เลย
หมกหน่อไม้เนาะ แกงบ่
เสื้อผ้าเราสิกินหยังเรา
แกงหรือหมก
หมก
ระเบือระเบิงลูกอันละอันเคยเพิ่นมีแต่ผู้
มีแต่ได้ทั้งบ่มีคนลาวจักคนน่ะไปทางอื่นเบิด มีแต่คนไทยอะแม่ แล้วก็เปิ้นไปเป็นฝรั่งเลยอะแม่ มันก็เลยยากในการหาแนวกิน
อันนี้อันนี้ซุ้มกันไว้นะ
หาละปอกไปมันก็จังบ่หนักเฮา เมื่อหอดล่างต้มเลย
ตะกี้หนูไปหาอยู่พุ่นก็น่ะ
ไปหอดไปหอดบุญเตรียมตะไก่เขาก็ปอกคุณดีเขาก็เมื่อ
เออเฮาก็เอาเอาสระไปพุ่นแหละ
แต่บ่มีเห็ดเนาะ
เฮ็ดอิหยังมันบ่ยามเฮ็ดอันนี้
มันบ่ ฝนบ่ตกเนาะ มางวดนี้ฝนบ่ค่อยตก
มาบ้านว่าสิได้กินแกงเห็ดละโงกเห็ดปวกคักๆ มาผิดฤดู มันก็เลยบ่ได้กิน
ฉันก็มาเดือนอื่นบ่ได้ฉันมาได้แต่เดือนนี้ เพราะเด็กน้อยมันเข้าโรงเรียนไง เพราะว่ามันหน้าร้อนทั้งพุ่นนะแต่ว่ามันหน้าฝนทั้งนี้
โอ้ยอยากล้างมือเด้
ร้อนแห้ง
ร้อนนี่อยาก
เป็นภูมิแพ้บ่เซาซื่อ
อยากโดดน้ำแล้วเนี่ย
ไปโดดน้ำสาเฮาติล่ะ
ใช้อยู่สา
โอ้ท่วมหัวเย็นเลย
สากับคุณคุณย่านปิงว่ะ
สีมาคูณอีหยังป่าไซติงลิงน้ำสาง
บ่เคยเห็นน้ำสาเด้นี่
เดี๋ยวสิพาลงไป
บ่อย่าไปเล่น ร้อนซื่อๆ
บ่เล่นดอกอยากเบิ่งซื่อๆนี่
เด็กน้อยน่ะอย่าให้มาตากแดดหลายมันบ่ค่อยได้ตากแดดสิเป็นบ่สบายเด้
บ่รู้แล้วมันอยู่หน้าพู้น
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามันม่วนก็ปล่อยมันบ่แม่นเด้ อีไอ้ซื่นน่ะก็สิรู้อยู่บ่แม่นว่าเด็กน้อยมันมันบ่เคยเห็นก็จริง มันบ่ค่อยตากแดดแต่ยามบัดเจ้าสิยากเวลาเจ้าลำมันนอนเด็กน้อยบ่สบาย
อาทิตย์เดียวนี่ฉันก็ต้องเอออีกอาทิตย์กว่าๆฉันก็กลับแล้ว
เด็กน้อยมันบ่สบาย
ฉันยังย้านมันป่วยอยู่
ก็นั่นล่ะตอนอยู่นี่มันบ่เป็นหยังดอกกลับไปน่ะมันสิ
เจ้าสิโมโห
เจ้าสิ ดูแลยากเวลาเด็กน้อยบ่สบาย
ถ้าป่วยขึ้นเครื่องมันลำบาก
น้ำไม่บง
อาทิตย์สุดท้ายนี่ฉันต้องระวังสุดๆนะเวลาสิเดินทางบ่ว่าสิมาหรือว่าเวลาสิไป
พยายามอยู่เรือนอยู่กับอีพ่อหลายๆแหน่
เพราะว่าบ่อยาก ปกติก็บ่ได้ไปไสเลยล่ะอยู่แต่เรือน
เออพาเด็กน้อยอยู่เรือน
ปกติก็อยู่เรือน
บ่ต้องออกมาปานใดดอกหน้าน่ะ
ยามมื้อแลงก็ไปพู้ ไปตลาดพู้นคุมื้อ
ตลาดไสชุมพรบ่
โพธิ์ไช
อุ้ยมาแรงคนเดิน
ตะการ สงขอนไปซุมื้อ
คนเดินไส
เดินคน
ถนนคนเดิน
ใช่แล้ว
บ่ อุ้ยเราบ่เคยไปจักเทื่อเดะ
มาแรง
บ่ไปแล้วถ้ากลับวันพุธแล้วถ้างานมันวันเสาร์
ถนนคนเดินงานมันหยัง
ก็มื้อนี้วันเสาร์
อ๋อ
บ่ต้องไปดอก
วันเสาร์งวดที่แล้วก็ย้อนว่าไปวันนี้แหละถึงบ่ได้ไปวัดนะแม่ เมื่อยยามมื้อเช้าแม่กลับมาก็
เพื่อสิไปเพื่อสิมา
อันสองทุ่มเขาก็เริ่ม เริ่มเก็บแล้ว
เออ
มันต้องไปประมาณห้าโมงแลงหกโมงแลง
พากันไปเด็กบ่บัดนี้
บ่แล้วก็ไปประมาณนั่นแหละย่างสองชั่วโมงก็ขาลากแล้วเมื่อย
ไปหาโมงแลง
โมงเดียวก็เมื่อยแล้ว
อัน
เบิดแล้วบ่
มันสิเบิด
โอ้ตะกร้า เตรียมตะกร้าปอกออกอยู่นิดเดียว
ถ้าไป เพิกน่ะชวนไปไสก็ไปเบิดเด้อค่ะแต่ว่าฉันน่ะบ่ไปฉันก็เมื่อยเพราะมื้ออื่นสิไปหาไปไปหาอีแม่โอ้ยมื้อนี้วันเสาร์ติ
เออ
โอ้ว่าสิไปตลาดอีซื่นว่าบ่ต้องไปเดี๋ยวสิเอาเงินให้มันไปซื้อของสิซื้อหยังแหน่มาบ้านนี่จกอย่างเดียวเว้ยเล่นมิวสิกอิหยังเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิไปเปิดแอร์อันข้างนอกก่อนเพราะว่ามันร้อน
อุ๊ยอันนี้สิหลุดแล้ว
อย่าบอกว่าละมายามใดก็ให้นอนพระอมอุ่มอีซื่นตัวนั้นเด้อ
ผมเหี่ยวเหี่ยวเด้อ
เออแขกไปไทยมาแล้วผู้ใหญ่น่ะต้องแบบผ้าดีๆเด้อๆก็บ่เอาไปใส่
เอามือเมื่อสิเอา เอาหมอนมานำ
แล้ว บอกให้เราไปใส่
บ่มีหมอนเด้
บอกให้เราใส่ห้องน้ำที่ป้าใส่นั่นแหละบ่ต้องไปใส่ดอกตัวนั้นห้องน้ำตัวนั้นมันมันจั่งใดล่ะบ่ต้องมาเกรงใจหยังดอกใส่ไปปกตินั่นล่ะ
หมดแล้ว
เพราะว่าอัน
ก็เกรงใจผู้อยู่ในห้องนั่นแหละ
โอ้ยเราบ่ได้อิหยังเด้อพ่อใหญ่เราง่ายๆแต่ว่าอันเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นคนทางอื่นมาแหมเราก็ต้องเบิ่งเขาเขาคนเดียวแหมเราแล้วทั้งครอบครัวจั่งซี้เขาเป็นสะใภ้
หมดบ่
นั่นเด้อันหนึ่งน่ะ
ปิดเถอะ
เปลือกมัน
<laughs>
<laughs> สิบสองนาทีแล้ว
ข้อยขอร้องล่ะ